มากันเยอะเชียวคิดถึงเอิงที่ถึงมากเลยริ่มเครเร่มยบักที่เกิดึ้นครับขอลยรออไทรักมากาได้แล้วาได้แล้ว่เ้ปีอังกับควิที่เกิดคับข่าวที่ออกไปตรงนี้มันยังไงบ้างครับ คือจริงๆอย่างที่คุณนัทได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันที่9ธนันวาคมนะครับว่าเป็นการยุติการสัมพันธ์ก,นกันแล้วก็เป็นจริงตามนั้นครับก่อนจริงๆก่อนนั้นมีการพูดคุยยังไงบ้างรค,ร <c oughs> คืออย่างนี้เออพี่ต้องขออนุญาตในการพูดคุยวันนี้เพราะว่าจริงๆไม่ได้อยากเป็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือใดๆนะครับเพราะว่าวันนี้พี่มีคิวมารายการของคุยแซบอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับเราก็เลยมองว่ามัน มันมีเรื่องที่หลายคนยังเข้าใจผิดนะครับจากความคลาดเคลื่อนของเวลาแล้วกันจนสิ่งที่มันเจอณตอนนี้คือหนึ่งพี่ก็บอกว่าณนะวันนี้คือทางพี่กับคุณนัทมีเรียเนี่ยเราได้ยุติความสัมพันธ์การฉันสามีภรรยาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่หลายคนหรือในโซเชียลยังตั้งคําถามว่าเอ๊ะก,ก่อนหน้านี้พี่เคยบอกว่าไม่ได้เลิกกันและพี่ก็ปฏิเสธว่าพี่ไม่ได้มีมือที่3พี่นั้นโกหกนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นส่งผลกระทบ ่อครอบครัวนะครับแล้วก็ต่อสิ่งที่รอบข้างต่างๆมันจะเป็นครอบครัวหรือคนข้างๆต่างๆทั้งหมดนะครับอย่างเรื่องที่บอกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกันแล้วเล่ามีาการบอกว่ามัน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 เป็นไม่ได้เป็นตามข่าวนะ,วะอะไรย่างเงี้ยพอนี่นายจะสนใจพี่อันจะใจยังไงบ้างคืออย่างนี้ครับข่าวครั้งแรกเนี่ยที่ลงกันก็คือวันที่1ตุลาคมนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่1ตุลาคมเนี่ยพี่ใช้ชีวิตในครอบครัวตามปกติ ก็คือทานข้าวที่บ้านอย่างทานข้าวกับคุณนัดอยู่ในตอนเช้าแล้วก็คุณแม่ก็ยังออกไปซื้อกับข,ข้าวเข้าบ้านใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ออกไปทํางาน <c oughs> ก็ประชุมนะครับซึ่งคราวนี้พอในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีผู้ช่วยเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วบอกว่าพี่ตอนนี้ข่าวเต็มทุกฟีดเลยว่าพี่จะมีข่าวว่าอะไรนะ <c oughs> นักร้อง <c oughs> ยุค90ก <c oughs> ับพระเอกดังยุค90้สอแววเตียงหักเลิกรากันนอกใจนะครับแล้วก็ ยกย้ายกันอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นพี่ก็บอกผู้ช่วยว่ามันไม่ใช่พี่แล้วเพราะเราเจอข่าวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆก็จะถูกโยงยุค90ใช่ไหมครับ mm hmm. พี่ก็เลยบอกว่าก็ไม่ใช่เราอาจจะไม่ต้องตอบก็ได้มั้งนะครับแต่ผู้ช่วยก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างชัดว่าเป็นพี่นะนะครับออตอนนั้นก็มีนักข่าวหลายสำนักโทรมานะครับพี่ก็บอกว่าจริงๆพี่ไม่ได้อยากพูดอะไรเพราะว่าณเวลานั้นชีวิตพี่ปกติมากนะครับยังไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกัน ก็เลยทางมีทางคุณแจ็คกรีนจากช่องไทยรัฐซึ่งตอนนั้นออฟฟิศอยู่ใกล้กันอยู่ตรงรัชดาก็เลยบอกท่านั้นก็ขอคุยแบบแค่สั้นๆแล้วกันนะครับก็คุยตามความเป็นจริงเลยน้องก็ถามพี่ก็บอกว่ามันไม่ใช่พี่หรือเปล่าเพราะว่าพี่ก็ยังอยู่บ้านปกติกลับบ้านไปก็ยังเจอกันปกติในเย็นนี้นะครับก็ตอบไปตามนั้นทุกอย่างทุกประการการแบบคคือวันนั้นมันไม่ได้มีการทะเลาะกันไง ไม่ได้มีการทะเลาะกันใช่ไหมครับก็คุยกันปกติแล้วพอกลับบ้านไปคืนวันที่1ก็เลยก็เลยยกูถามคุณนะัทเพราะว่าคุณนัทยังไม่กลับบ้านใช่ไหมครับอยู่ทางบ้านญาติอยู่นะครับซึ่งมันมันก็ดึกแล้วพี่ก็เลยว่าท่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันก็ได้นะครับซึ่งตอนเช้าวันที่2 <c oughs> ก็ยังไปทํางานอยู่นะครับแล้วพี่ก็โทรหาคุณนะัทตอนเที่ยงนะครับว่าเออก็คุยงานวางแผนในครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับว่าเราต้องทําอะไรอย่างไรบ้างแล้วก็เลยถามคุณนะัทว่าได้เห็นข่าวเมื่อวานไหม ที่ลงกันเต็มฟีดไปหมดเลยคุณนั้นก็บอกเห็นแล้ว <c oughs> แต่เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะเพราะกาลังจะเตรียมตัวไปถ่ายงานต่างจังหวัดผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอ,อคุณนัทบ้างโทรมานะเพราะว่าเราต้องเจอกับกับนักข่าวแจมเอลพี่ก็เลยไปเข้าเข้าเ,เข้าฉากถ่ายถ่ายงานในตอนนั้นแล้วก็รอสายคุณนัทโทรไปครั้งหนึ่งสองครั้งคุณนัทอาจจะติดธุลาอยู่ยังไม่ได้โทรกลับทีมงานก็เลยโพสต์ภาพเล่าเหตุการณ์ณเวลานั้นตามนั้นว่าก็คุยแล้ว แต่คุณนัทก็บอกเดี๋ยวว่างเดี๋ยวเท่ากับซึ่งณเวลานั้นนึกข่าวบอกว่าเลิกกันนอกใจและแยกกันอยู่แล้ว mm hmm. พี่ก็ตอบตามความเป็นจริงนั้นนะครับแต่หลังจากนั้น <c oughs> มีการมีข้อความทางโซเชียลซึ่งหลายคนก็ตีความว่าเอ๊ะทำไมมันมีความไม่เหมือนกันซึ่งพี่ก็บอกกับทีมงานว่าก็อาจจะเป็นปกติของพี่นัทเขาอยู่แล้วที่แบบเขาก็จะโพสต์เรื่องราวต่างๆมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า mm hmm. ก็ยังคิดอยู่แต่ก็พยายามที่จะไล่ถามคุณนัทซึ่งคุณนัทก็เลย บอกว่าเอ่อขอเวลาสักสักพักหนึ่งเขาอยู่ต่างจังหวัดกำลังทายาง,ยยงาอยู่จริงในช่วงเวลาที่พี่นักโสต,ต์ต่างๆนะครับมีประเด็นกันอยู่หรอือเปล่าครับไม่ได้มีประเด็น<ม>ก็คือไม,ไ,คไม่ได้เคยไม่ได้เคยมีการทะเลาะเบาแวงกันหรือไม่ได้เคยมีการนั่งคุยว่าวันนี้ฉันไม่พอใจเรื่องนั้นวันนี้ฉันได้ยินแบบนี้มาไม่เคยมีการคุยเรื่องนั้นแต่ในครอบครัวเนี่ยมันจะมีเรื่องของความที่แบบเราเข้าใจกันเพราะพี่เข้าใจว่าเราโตกันมาในระดับแบบ ก็มีอายกุกันเต็มที่แล้วในการเข้าใจชีวิตฉันก็ต่างฝ่ายต่างเข้าใจในการทํางานของแต่ละฝ่ายมากกว่าแต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันแล้ววันนั้นพี่บอกว่าไม่มีไม่ได้ทะเลาะกันอันนั้นไม่มีแต่หลังจากที่เราได้คุยกันวันที่2ควันนั้นขอเวลาพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วตอนนี้ข่าวเนี่ยมีมาก่อนก่อนเรื่องเราที่จะเกิดขึ้นในบ้านพี่ก็เลยบอกเ่นัันพี่ยังไม่ขอคุยกับใครทั้งสิ้นพี่ขอคุยเรื่องเราให้ชัดเจนก่อน พราะตอนนั้นก็ต้องบอกพี่ตอบตามทำลายซึ่งในีนพี่มองว่าพี่ตอบตามความจริงแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะ eh, วันนั้นทําไมเราก็โกหกพี่ก็บอกว่าก็มันไม่ได้โกหกก็พี่พูดไปตามนี้แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยจนวันที่5ตุลาก็มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับจนวันที่ประมาณวันที่9ตุลามั้งเราก็เลยนั่งคุยกันที่บ้านอย่างจริงจังก็เลยเป็นการยุติความสัมพันธ์นะครับสแสดงว่านาวันนี้ การตัดสินใจตัว,วันนี้กา,าร,รเป็นข่าวไม่ไมีผลมาใช่ไหมครับการเป็นข่าวมมนได้มีผลทาให้ยึดติคาสันมจนถึงใช่หมครับอันนี้พี่ตอบไม่ได้เลยพี่ตอบไม่ได้เลยแต่ว่าในวันนั้นที่คุยกันเนี่ยพี่ก็เลยคุยกันในเหตุผลในระหว่างคนสองคนในครอบครัวนะพี่ก็ถามคุณนัดว่าคุณนัดบอกคุณนัดคิดมาดีแล้วในระยะหนึ่งเราก็บอกว่าหลังๆเป้าหมายในชีวิตเรามีความแตกต่างกันไลฟ์สไตล์เราก็แตกต่างกันแล้วก็ เราอย่างน้อยๆเราแยกย้ายกันตอนนี้เรายุติกันตอนนี้คืนชีวิตให้กันตอนนี้เนี่ยเรายัางสามารถเป็นเพื่อนเรายัางสามารถพบเจอกันได้เรายัางมีความรู้สึกดีๆที่เรามีกันอยู่นะครับดีกว่าที่มันจะมีไปถึงขนาดที่มันจะหักล้างกันมากกว่านี้และพี่เคยถามคุณนัดว่าคุณนัดถ้าอย่างนั้นถามหน่อยว่าที่มีข่าวลงณเวลานี้เนี่ยแล้วคนตีความคนลงข่าวกันเนี่ยมวีว่าผมมีมือที่สาม <c oughs> คุณนัทมีอะไรไหมคิดในใจหรือเปล่า <c oughs> คุณนัทก็บอกกับพี่ว่าไม่มีเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามพี่ก็เลยบอกถาอ้างนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่นะเราคงจะต้องคุยกับนักข่าวคงจะมีคนถามเ,เราจะตอบอย่างไรใช่ไหมครับคุณนัทก็บอกเราก็ตอบตามความเป็นจริงนี่แหละว่าเรายุติความสัมพันธ์ด้วยเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับคนที่สามซึ่งอันนี้นพี่ตอบตามสิ่งที่เรา กตกลงกันภายในทั้งหมดครับพี่อั้มครับก่อนที่เราจะยุติความสัมพันธ์ก่อนนั้นไม่มีสัญญาณเลยว่ามันจะต้องมีถึงวันที่จะต้องแยกกันอยู่ไหมครับก่อนที่จะมาคุยว่าต้องอยู่คือในครอบครัวเนี่ยมันไม่มีสัญญาณขนาดนั้นแต่มันก็จะมีความสัญญาณแบบเช่นครอบครัวเนี่ยฉันน้อยใจบ้างฉันแบบอะไรบ้างคือเป็นเป็นอย่างนี้ตามครอบครัวมาโดยตลอดฉันคิดแบบนี้เธอไม่ทําแบบนั้นมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดมันเป็นเรื่องปกติของคนในครอบครัวครับแล้วกันการนองอ่อนก็ ก็มีกันมาจากคบก็มีครับอย่างเช่นบางช่วงเราเจอเรื่องราวที่เราไม่เข้าใจกันอก็งอะก็คุยกันครั้งหนึ่งปรับได้บ้างปรับได้บ้างนิดหน่อยก็เกิดขึ้นใหม่มันเป็นเรื่องแบบนี้เสมอซึ่งคนในครอบครัวที่ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าเราดีในทุกเรื่องข้อเสียมากมายก็มีผิดพลาดหลายครั้งก็มีในฐานะความเป็นครอบครัวเนะแต่เรื่องราวเนี้ยพี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากในหัวข้อนี้พี่ก็ต้องพูดในหัวข้อนี้ครับ อย่างระหว่างทางที่ว่าตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาได้มีการน้อกันไหมครับหรือว่ามีปรับกันอะไร่างนี้ไหมครการที่บอกว่าน้อกันอยู่มากคือการที่เราจะนั่งคุยกันเรื่องน of anyway. like ี้ได้เนี่ยใน15ปีเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แบบจริงจังฉะนั้นการที่เราคุยกันเรื่องเนี้ยเราก็มองว่ามันมันก็คงมีความสะสมกันมาใช่ไหมครับซึ่งคุณนัทก็บอกว่าครอบครัวระหว่างเรามันก็มีความพยายามกันทั้งคู่และที่เราจะพยายามให้ช่องว่างระหว่าง ครอบครัวเรามันมันลดน้อยลงแต่เราก็มองว่ามันก็มีทั้งทุกข์และสุขนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามปรับกันมาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ว่าทะเลาะกัน3าวัน4วันแล้วปรับแล้วไม่ได้มันจูนกันมาตลอดพี่ก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงที่เราเห็นนะครับภาพต่างๆที่ที่เรามีความสุขที่มีมันก็มีทุกข์ร่วมกันเราพยายามปรับต่างๆตลอดเราอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงซึ่งอันเนี้ยพี่กําลังบอกว่าไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราไม่ไม่ท้อไม่คุยกัน ก็พยายามคุยกันแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาระหว่างที่รอเนี่ยก็มีการสอบถามจากเพื่อนที่สนิทหรือแม้แต่ทั้งจากพระอาจารย์ที่เรานับถือทั้งคู่เนี่ยท่านก็บอกว่าได้คุยกันแล้วมันเป็นเรื่องที่มันสะสมของคู่ที่มันมีมาอย่างค่อนข้างยาวนานครับและหลังจากและในวันที่9ที่พี่นัทให้สัมภาษณ์พี่อ้ํมีสงสัยตรงไหนในคําตอบขอพี่ัทครับ ไม่ได้สงสัยเพราะเราก็เข้าใจเพราะว่า15ปีนะ่ะต้องบอกว่าคนเป็นครอบครัวจริงๆบางเรื่องมันละเอียดอ่อนจริงๆทพี่ต้องบอกแบบนี้บางคนเราบอกว่าเราเข้าใจครอบครัวเขาจริงๆเราจะไม่สามารถเข้าใจได้หรอกแต่เราเป็นคนพบเจอในสิ่งนั้นแล้วพี่ก็ต้องบอกว่าพี่เน้นย้ำเสมอนะเราข้อผิดพลาดก็มีเยอะแยะพี่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำดีแล้วทําไมมันถึงเป็นแบบนี้ข้อผิดพลาดก็มีเรายอมรับในสิ่งนั้นแต่สิ่งที่พี่กําลังบอกว่าไม่ว่าจะเป็น <c oughs> ก่อนเกิดเหตุขึ้น หลังวันที่พี่ตกลงพี่พูดตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นจริงๆจะยืนยันตรงไหนซึ่งเราก็มองว่าณวันนี้การยุติความสัมพันธ์กันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต่างปรารถนาหรอกแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นกันมาแล้วอยากให้เคารพในสิ่งนี้จริงๆเพราะว่าความรู้สึกที่เรามีต่อกันเราดูแลกันมาเรามีทุกมันก็มีสุขมันมีสุขมันก็มีการแก้ไขกันมาอยาเพาะ อยากทาให้สิ่งนี้มันกระทบกระเทือนกันเลยคือพี่กําลังหมายถึงว่าคอมเมนต์ต่างๆของคนภายนอกเข้าใจได้ว่าทุกคนเนี่ยต่างมีความชอบความไม่ชอบทุกคนต่างมีเหตุผลคอมเมนต์ได้มีความคิดเห็นได้แต่คอมเมนต์นั้นอย่าทําลายซึ่งความสัมพันธ์อย่าทําลายซึ่งคนรอบข้างอย่าทําลายซึ่งความเห็นต่างกันเลยเพราะรายละเอียดมันเยอะเกินกว่าที่ เราจะเข้าใจกันจากภายนอกจริงๆแสดงว่าตั้งแต่หลังวันที่9ธันวาคมก็ยังไม่ได้คุยกับพี่นัดเลยแต่ที่พี่นัดให้สัมภาษณ์ยังไม่ได้คุยกับคุณนัดเป็น,ปน,ปนการส่วนตัวครับแต่ก็มีได้คุยกับงานกับทางผู้ช่วยบ้างครับอย่างการสัมภาษณ์ของพี่นัดหลายคนจะติดใจยอยู่สองคำคคอันแรกก็คือเรื่องบุคคลที่3ามซึ่งพี่นัดตอบว่ามันอยู่ในการควบคุมคมันเลยทาให้ทุกคนตีความไปว่ามันจะต้องมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าครับ คือเอาของพี่เลยนะพี่ไม่ได้มีบุคคลที่3พี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับบุคคลที่3ที่เป็นเชิงชู้สาวไม่มีนะครับแล้วก็ในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นที่พี่คุยกับคุณนัทตอบเนี่ยนะเราไม่คุยกันเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยและพี่เคยถามไม่มีประเด็นในหัวข้อนี้แต่คราวนี้ในสิ่งที่คุณนัทตอบในวันนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องตอบว่าพี่ไม่ได้ยินด้วยตัวเองแต่ความเข้าใจอาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เรา แยกย้ายกันแล้วหลังจากวันที่13ตุลาคมที่พี่ย้ายออกจากบ้านแล้วคุณนัทก็อาจจะไม่รู้ว่าพี่จะไปเจอใครจะไปยังไงแบบไหนหรือเปล่ามันนอกเหนือการควบคุมอาจจะเป็นไปได้เพราะพี่เองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าหลังจากที่เราไม่ได้คุยกับคุณนัทแล้วความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณนัทจะเป็นอย่างไรพี่ก็ตอบไม่ได้เช่นกันและอย่างอีกอันหนึ่งเรื่องการทําลูบหลายคนมองว่าไม่ได้จดทะเบียนกันแต่ทำไมถึงทำลูกได้ครับ พี่ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างนานมากเลยนะพี่เนี่ยจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแต่ว่าวันนี้เรารับรู้เรารับทราบแล้วเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในการที่มันมีต้องจดทะเบียนแล้วก็ในการทําเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้บอกกับทาง أو, ผู้ช่วยหรือทีมงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้ามีเหตุใดที่พี่จะสามารถรับผิดชอบแก้ไขแล้วก็สามารถ ö, รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเราไม่รู้จริงๆเราจําไม่ได้จริงๆเพราะมันค่อนข้างนานแล้วพี่ก็ได้บอกทีมงานว่า ขอรายละเอียดให้พี่หน่อยว่าพี่ต้องทําอย่างไรเพราะหลายคนบอกว่านอกจากเรื่องมือที่สามที่หลายคนเมนต์แล้วการไม่มีลูกมันเลยทาให้ต้องมาถึงวันนี้อม <c oughs> คือจริงๆการมีลูกเนี่ยมันเป็นการมันเป็นเป้าหมายของครอบครัวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีเป้าหมายร่วมกันว่าเราอยากจะมีน้องนะครับเราอยากจะมีลูกเพื่อเป็นเป็นการสร้างครอบครัวแต่การที่มีไม่ได้พี่ก็ต้องบอกว่าเราเข้าใจกันทั้งคู่ เข้าใจถึงการมีและไม่มีพี่ตะบอกคำนี้ถ้าบางคนจะมองว่ามันเป็นความต้องการของใครคนหนึ่งหรือเปล่าพี่มองว่าเราเรา,เรามีความสุขในเป้าหมายนั้นร่วมกันมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีประเด็นต่างๆอันนี้พี่ต้องตอบว่าพี่ตอบได้ในฐานะที่พี่รู้เท่านั้นครับอและอย่างเช่นนี้นครับครับโดนโยงเข,ข้ามาครับจริงๆถูกโยงหมดไปทุกที่นะครับทุกอย่าง ซึ่งเจนนี่ก็ต้องบอกว่าพี่เนี่ยสนิทกับเจนนี่มามานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเป็นเหมือนกับเพื่อนผู้ชายเนะี่ยเอาง่ายๆงนั้นเจนนี่ก็จะมีความแบบเป็นเพื่อนผู้ชายนิดนึงซึ่งในช่วงที่มีข่าวออกมาเราต้องทํางานด้วยกันทางรายการแล้วก็มีต้องเดินทางในการไปทํางานไปการทำ,ทำบุญซึ่งมีแค่ครั้งเดียวแล้วก็เป็นเป็นการไปแบบเพื่อนซึ่งก็ไปกันกลุ่มหลายคนมากๆครับเราได้คุยกับเจนนี่ไหมครับผมเพราะข่าวข้างๆที่จะโหมแรง จริงๆไม่ได้คุยกับเจนนี่เลยนะครับก็วันนั้นแค่เจอกันที่รายการเีาบอกว่าข่าวลงไม่แล้วซึ่งมันก็เป็นอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาก็มีเรื่องของความปลอะบางด้วยก็ได้แต่เราก็บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสวันนึงเราก็พูดว่ามันไม่มีอะไรเพราะมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆวเากเบเวใช่วันเสาร์ก็ต้องมีมีถ่ายรายการด้วยกันครับสิ่งที่ปีกความสัมพันธ์ตรงนี้คิดว่ายังไงคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนมีวันนี้อ ก็ต้องบอกว่าเราก็เสียใจนะครับเราเสียใจเราไม่ไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจากทุกเหตุผลก็ตามนะครับซึ่งในวันนีเ้เราได้พูดคุยกันด้วยความตกลงและเข้าใจแล้วก็เราก็มองว่าเรามีเป้าหมายต่อครอบครัวของเราอย่างไรใช่ไหมครับอ,อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้อยากมันเกิดขึ้นหรอกนะครับที่ก็เลยมองว่าณนะวันนี้สิ่งที่มิวการพูด อยากพูดแค่วันนี้เท่านั้นแล้วก็ไม่อยากจะพูดอีกเพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่บางเรื่องเป็นมีพอยต์เป็นมีประเด็นที่มันส่งผลต่อ,อ,อคนรอบข้างวันเนี้ยพี่พูดไปในสิ่งที่พี่พูดแต่คนจะเข้าใจแบบไหนพี่ถือว่าพี่ได้ทําในสิ่งที่พี่ได้ได้ทําแล้วครับคอมเมนต์ต,ต่างๆครับที่เราได้อ่าน,นเมื่อเช้าเราไ,ไปตั้จไซเบอร์คือต้องบอกแบบนี้ว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงนะพี่เข้าใจว่า เราเป็นทั้งคนสาธารณะแต่ว่าในส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยมันก็มีขอบเขตของมันเช่นกันจะพูดถึงพี่อย่างไรพี่เข้าใจจะคอมเมนต์อย่างไรพี่ก็คอยอา่านแล้วก็แล้วก็ฟังอย่างเดียวไม่ได้สนใจแต่คราวนี้อะไรที่มันเกินขอบเขตมันกระทบถึงครอบครัวพี่ก็มองพี่ก็ต้องลุกขึ้นมาทําอะไรบางอย่างเพื่อความถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้ข่าวต่างๆที่มีตามฟีดไม่ว่าจะเป็นบอกพี่แอมอย่างนั้นพี่แอมอย่าง,งนางงี้พี่แอมมีคนนะคะั้นคนนี้ เป็นเขาเล่าว่าฉันได้ยินมาว่าฉันคิดว่าฉันฉันคิดเอาเองว่าต้องใช่แน่แน่พี่ถามคําถามเดียวแล้วถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณกระทาอย่างไรคุณจะรับผิดชอบต่อความคิดเห็นคุณอย่างไรนอกจากไม่เป็นไรฉันก็แค่ไม่ไม่สนใจฉันไม่ใช่อคเขาฉันนี่หน้าตาฉันก็ไม่โชว์แต่คนรอบข้างละ่ะเราต้องการความถูกต้องใช่ไหมเราต่อสู้ความถูกต้องให้คนอื่นแล้วเราใช้วิธีที่มันถูกต้องหรือเปล่า ฉันพี่ก็เลยบอกว่าวัานนี้ถ้า <c oughs> หลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วเนี่ยคือก่อนนั้นพี่เข้าใจถ้าคนจะคอมเมนต์หรืออะไรกันก็ตามนะครับในในความที่อาจจะเอาใจช่วยหรือยังได้ข้อมูลไม่ครบแต่วันที่พี่ไปปรึกษาพี่ก็ปรึกษาว่าพี่ไม่ได้เป็นการไปฟ้องร้องหรือแจ้งความอะไรพี่ปรึกษาขอบเขตที่เราสามารถทําได้ตามมนุษย์ประชชนทั่วไปก่อนว่าเราสามารถทําอะไรได้อะไรผิดอะไรถูกนะครับ ซึ่งถ้าหลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วถ้ายังมีคอมเมนต์ใดๆที่ยังมองว่าฉันนี่คิดถูกฉันเนี่ยคิดถูกแน่นอนเอาคอมเมนต์เอาข้อมูลหลักฐานเหล่านั้นมาคุยต่อหน้าที่บนการตรวจสอบที่ถูกต้องถ้าไม่เป็นตมนั้นถ้าเป็นผลกระทบต่อคนรอบข้างถ้าไม่จริงทุกคนก็ต้องมีผลกระทบของตัวเองเช่นกันครับถามว่าน้อยใจไหม ไม่ได้น้อยใจครับไม่ได้น้อยใจก็เข้าใจใน,ในเรื่องราวต่างๆแต่ก็บอกว่าม,มันเกิดขึ้นได้นะสิ่งต่างๆที่พี่ต้องทาก็คือ1พอเมื่อแยกย้ายกันเรามีหน้าที่ในการรักษาความสึกที่ดีต่อกันเอาไว้ซึ่งสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากก,กว่าอย่างอื่นเราไม่อยากว่าวันนี้คอมเมนต์พูดกันเข้าข้างแบบนั้นที่คนนี้และจะทําให้สองคนสองคนเกิดความสึกว่าแบบเอ๊ะฉันไม่ดีต่อกันอันนี้พี่ไม่เอาพี่ไม่อยากได้สิ่งนั้นในวันที่แยกย้ายกันครับ ได้เจอหน้ากันแล้วก็ขอโทษเรื่องที่ผ่านม,มาอะไรกันี้วันที่เจอก็มีกับ,เร,เ,บกเราก็ได้บอกเราก็ได้บอกมีการเขียนบอกวันที่พี่จะออกจากบ้านพี่ก็เขียนบอกว่าอะไรเป็นอย่างไรเรากาา็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษในสิ่ง,งต่างๆที่เป็นมาขอบคุณในทุกความรู้สึกขอโทษในสิ่งต่างๆที่พันอาจจะไม่ได้ดังใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นขอโทษในความผิดพลาดอะไรต่างๆก็ตามที่เราทําในฐานะผู้ครองที่อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่มันควรจะเป็น เราก็ขอโทษใน,ในทุกๆเรื่องครับหมายหมายความว่าเขียนโน้ตเอาไว้ใช่ครับใช่ก็คือไม่ที่เจอไม่ได้เจอนะเพราะว่าหลังจากที่คุยกันเสร็จก็เลยบอกคุณนัทว่าผมขอเวลาเ,เก็บเข้าของสักสามสี่วันนะครับคุณนัทก็เลยน่าจะอยู่บ้านญาติมั้งเพื่อให้ผมได้มีหน้าที่มีเวลาในการ<ม>เก็บของประมาณ ย้าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ช็อกแบบว่าอยู่ดีก็แบบซาบซาาลงมาอย่างี้ครับถ้าถามว่าเป็นเรื่องที่ตกใจไหมก็ก็ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งเพราะว่าการที่อยู่เลยในในครอบครัวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องเราระหว่างครอบครัวเป็นอย่างไร <S <S แต่แค่ด้วยเซกเอสทำไมสื่อถึงเรื่องเราภายนอกมันเกิดขึ้นก่อนภายในบ้านแล้วเร,เราเกิดขึ้นเราตามเราเรื่องเรามันเกิดขึ้นตามหลังสื่อ นี่คือนี่คือพลอยพี่ใช่ไหมคือถ้าสมมติว่าเรามีประเด็นพอยคุยกันเนี่ยเราคุยกันเสร็จจบเสร็จปุ๊บทะเลาะอะไรกันก็ตามและมันค่อยคนข้างนอกค่อยดูอันเนี้ยเราก็เข้าใจได้แต่พอเขาเนี้ยไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรก็ตามพี่บอกมันยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วแต่แค่ในฐานะพี่ถ้าถามว่าช็อกไหมเราก็ก็เรียกว่าไม่ทันคาดคิดละกันในสิ่งที่ที่เกิดขึ้นครับอย่างนี้คี่ต้องใช้เวลาเยียวยาแล้วค่อยได้เจอกันอีกรั้งว่าอย่างไง ก็มันจริงๆมันก็ไม่ต้องเยียวหยาเพราะจริงๆก็ตอนที่คุยกันมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นกันกันการทะเลาะบ่อแบงหรือบาดหมางกันนะคนนั้นก็ยังอวยพรอยู่ใช่ไหมครับว่าเอาพี่อ้ําเออวิวโชคดีนะอวยพรมาทุกครั้งแล้วก็บอกขอบคุณนะมันเป็นข้อตกลงสําหรับคนที่มันมีชีวิตครอบครัวมันมากันอย่างระยะหนึ่งแล้วมันพอกันที่มันผ่านเรื่องเรามาแล้วผ่านการเป็นครอบครัวการ ผ่านการพยายามการมีลูกจนถึงวันหนึ่งคือพอไม่มีลูกเป็นเ,เป็นลูกของเราเองเป็นโซ่ทองท้องใจเนี่ยมันก็เลยมีเป้าหมายในการเติบโตใช้ชุดที่มันต่างกันที่มองว่าแบบนั้นครับพี่ไม่อยากใช้คําสรุปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่ามันสรุปไปเรื่องหนึ่งก็ตีความกันไปเรื่องหนึ่งแต่เอาเป็นว่าอยากให้นึกถึงใจของ ทั้งสองคนนะครับทั้งพี่นัดเองก็ตามทั้งเราเองก็ตามมันเป็นความมันเป็นความหวงังความตั้งใจเราที่ทุกคนก็อยากมีครอบครัวที่มันสมบูรณ์มันได้ตามนั้นแต่ความเป็นจริงมันอาจจะมีหลายๆเรื่องตามนั้นและส่วนเรื่องที่พี่บอกว่าที่ทุกคนพยายามบอกว่าพี่นอกใจพี่มีกันอย่างนี้พี่บอกเคยสัมภาษณ์หลายครั้งแล้วอะไรที่พี่เป็นพี่ทําพี่ยอมรับแต่พี่เคยบอกไปแล้วว่า เราเคยผิดพลาดไม่ใช่ไม่เคยแต่ณวันนี้มันเมื่อมันไม่ใช่พี่ตอบว่าไม่ใช่ก็อยากให้เคารพไม่ต้องเคารพพี่ก็ได้ขอให้เคารพคนรอบข้างพี่หน่อยขอให้เคารพคนที่เขาไม่เกี่ยวข้ามไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สักหน่อยนะครับคือต้องบอกว่าแอแกเป็นกฎหลายยนนะแกเป็นโลคประจําตัวพี่ไม่ได้บอกว่ามันมาจากเรื่องนี้นะไม่ได้บอกว่ามาจากเรื่องนี้ แต่แกเป็นโรคประจําตัวอยู่แล้วซึ่งถ้าเขาพักผ่อนไม่ดีเขาทานไม่ดีมันก็เป็นได้มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ไม่ได้บอกว่าเกิดจากแค่เรื่องราวตรงนี้แต่สิ่งที่พี่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าวันที่พี่ไปปรึกษาทางอากองบัญชาการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราก็ถามว่าเอา๊ะจริงๆขอบเขตในการใช้สื่อทุกคนเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันบ้างเราทําอะไรได้บ้างเราในฐานะสื่อในฐานะศิลปินในฐานะคนทั่วไป อะไรผิดอะไรถูกบ้างเราไปขอความความคดคนนี้เพื่ออะไรเพราะเราก็มองว่าเราก็มีคนรอบข้างคุณแม่เราอย่างเนี้ยถ้าวันนึงพี่พาคุณแม่ไปออกกำลังกายพาไปเดินสวนอยู่มีคนก็มาคอมเมนต์บอกแม่หน้าเหมือนหน้าหน้าเหมือนนี่เราก็เอ๊ะมันคนละเรื่องกันอยากให้แยกแยะครับครับพี่อมทราบไหมครับทราบมาตลอดไหมครับพี่ดัดมีก้อนเนื้อทราบกับทราบจากการทำทราบบ้างครับอาการที่เรามีกันครับ คือทราบทราบมาตลอดมันอาจจะเรียกว่าเป็นโรคประจาตัวแบบหนึ่งก็ได้ซึ่งต้องบอกว่าเราก็พยายามดูแลกันมาคุณนัทก็พยายามดูแลทั้งควบคุมอาหารออกกําลังกายในแบบของคุณนัทมาซึ่งพี่ก็มองว่ามันมีการพยายามที่จะดูแลและรักษาหลากหลายรูปแบบประมาณนั้นครับหลังจากนี้ไปพี่อมองมุมมองในความรักยังไงบ้างในวัย คือความรักเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามนะที่พี่บอกเสมอแต่รักมันก็มีทั้งทุกข์และสุขถ้าเรามีความรักเราต้องยอ,ยอมรับสิ่งนี้ให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พี่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่ามันเกิดขึ้นจากการคุยกันแล้วนะครับสิ่งที่พี่คุยกันตกลงกันด้วยความสัมพันธ์ด้วยวาจาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นการตีความใดๆก็ตามที่มันจะทําให้ความรักหรือสิ่งที่ที่พี่มีมาเนี่ยมันมันเกิดผลกระทบอย่าทำเลย นะครับถ้าจะรักคุณนัดเองผมคิดว่าก็อย่าทําถ้าจะรักหรือเอาใจช่วยในสิ่งที่เราเป็นก็อย่าทําเพราะแต่ละคนมันมีเหตุผลของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้พี่ได้พูดตรงๆสิ่งที่พี่เชิญนักข่าวทุกท่านมาวันนี้เพราะพี่บอกว่าถามคําถามพี่ได้ทุกคาไม่มีคําถามไหนที่พี่ไม่ตอบแต่ว่าพี่พร้อมตอบในทุกเรื่องครับตอนนี้มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันมันก็มีมันก็ยังต้องมีแหละครับเพที่จริงครอบครัวมันมันมีกันมาหลายปีแล้วฉันมันไม่ใช่แบบเอ๊ะวันนี้ฉัน เลิกแยกย้ายกันแล้วก็จบแค่นั้นมันก็ยังมีหน้าที่ที่เราก็ต้องคอยจัดการบางเรื่องอยู่ประมาณนั้นมีครับก็มีโอกาสคุยกันก็เจอกันผมก็คิดว่าก็เต่ก็ทักทายทมสารทุกสุขดบซึ่งเพื่อนคุณนัทก็ยังเป็นเพื่อนผมอยู่คนที่เราอยู่ในสังคมก็ยังเป็นเพื่อนรอบข้างกันอยู่ครับความสัมพันธ์การจบการยีตความสัมพันธ์ผู้ชายมักจะโดนก่ว่าผิดเสมอมากกว่าเสมออย่างงี้พี่พี่เอารู้สึกยังไงบ้าง แม่ดรู้สึกยังไงครับเข้าใจแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าถ้าจะติเตียนอะไรติเตียนพี่ได้ไม่มีปัญหาพี่เข้าใจแล้วก็เรื่องของคู่เองเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่าเราคือผู้รับผิดชอบเราคือผู้นําครอบครัวเนี่ยถ้าเรารักษาไม่ได้มันก็คือเรานั่นแหละถ้ามันไม่สามารถทําให้มันสมบูรณ์ได้เราก็คงต้องเป็นเป็นผู้นําในการรู้สึกสิ่งนั้นแต่อย่างที่พี่บอกว่าในวันนี้พี่พูดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นขอพื้นที่นะครับให้กับคนรอบข้าง ที่เป็นรบ้งังไม่จะเป็นครอบครัวพี่ครอบครัวคนนัทบ้างก็างนชีวิตผ่านมาอาจจะใช้สองคนโดยต่นจากวันนี้เองมันมันมันเล่นเ่นก่อนนพี่อ้าค<อ>รับมันมันจะต้องยังไงต่อไปที่ทำตัวเองก็จริงจริงแล้วคุณนัทก็มีครอบครัวที่คุณนัทต้องต้องดูแลนะครอบครัวใหญ่พี่ก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลในวันนี้เราก็มองว่ามันก็ต่อก็ต่างดูแลครอบครัวของตัวเองใช่ไหมครับมีโอกาสถ้าวันหนึ่งก็อาจจะนัดทานข้าวเจอกันได้บ้างถ้ามันไม่ได้มี ถ้าวันนี้พี่อยากให้มันจบนะครับพูดแล้วก็คือขอให้มันเข้าใจกันตามนี้เพราะจริงๆต้องบอกว่าคําว่าเรื่องราวของครอบครัวสองคนเนี่ยอยากให้มันกระเทือนจนถึงกลายเป็นเรื่องปัญหาอื่นๆเลยครับคนะนนี้พี่เอาขอไม่จำเป็มฟออนเนี่ยพี่จะเรียกว่ามูฟออนไม่ได้หรอกเ <ๆ S 2> พราะว่าจริงๆมันก็คือมันก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละก็แค่มูฟออกมาจากบ้านใช่ไหมครับก็อยู่คุณแม่คุณแม่ก็ไปไปมามาบ้างเราก็อยู่ตามชีวิตปกติ ตามที่เราทํางานประมาณนั้นครับมันเถิร์นหนักไหมคะพี่อักกับคังถามว่ามัน,นเถิร์นมันก็ต้องเคิร์นแหละครับมันมันมีความรู้สึกกันอยู่แล้วซึ่งพี่เชื่อว,ว่าคุณนัทเองก็เป <im appointment> <ๆ>็นครับกับนักรอักยังรักี่ไยังรักครับยังรักอยู่ก็ต้องบอกว่าใน15ปีเราก็ยังรักเรายังระลึกถึงกันเรายังมีความปรารถนาดีต <im issance> <ๆ>่อกันในในทุกๆเรื่องครับ คืออย่างที่พี่บอกว่าถ้าก่อนนันนี้ไม่เป็นไรอย่างเรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเราเข้าใจนะครับแต่หลังจากนี้ขอเถอะนะครับพี่พูดชัดเจนแล้วพี่บอกชัดเจนแล้วแล้วก็อย่าทําอะไรที่มันเกินเลยเกินขอบเขตเลยถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันคิดถูกสิ่งที่ฉันเป็นมันใช่แน่ๆเอาหลักฐานนั้นมาคุยกับพี่บนกระบวนการตรวจสอบที่ถูกต้องครับก็คือว่าตอนนี้คือทางหน้านของทางพี่อ้อมยังไม่ได้มีการแจ้ขงข้อกล่าวหาทันียังไม่ได้มีครับ หลังจากนี้ก็ต้องดูผลกระทบก่อนนะครับว่าคุณแม่หรือคนรอบข้างเป็นยางไรถ้าคือจริงๆไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะต้องฟ้องแต่ถ้ามันเกินเลยเกินขอบเขตมากๆจริงๆพี่ก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างไงเราก็ต้องมีกระบวนการที่มันถูกต้องเราจะแค่คิดเองเออเองไม่ได้ถูกไหมครับถ้าการตรวจสอบหลักฐานมันถูกต้องโดยสองฝั่งแล้วอ่ะมันก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่ามันเป็นหรือเปล่าครับครับขอบคุณครับ